สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หน้าใหญ่ไว้ก่อน หนุ่มขอสาวแต่งงาน เลี้ยงใหญ่โต ดันไม่มีเงินจ่าย อ้างซื้อของเปย์สาวหมดแล้ว เจ้าของร้านแฉ ลูกค้าหนุ่มมาขอสาวแต่งงาน ที่ร้าน ซื้อดอกไม้ เค้ก จัดเต็ม แต่ตอนเช็คบิล ดันบอกไม่มีเงิน อ้างซื้อของเซอร์ไพรส์สาว หมดแล้ว สำหรับคู่รักหลายคู่ การขอแต่งงานถือเป็นช่วงเวลาสุดโรแมนติก และการทำเซอร์ไพรส์ บางก็เลือกสถานที่สุดหรูหราพลุกพล่านไปด้วยผู้คน หรือเงียบสงบ แตกต่างกันออกไป อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าทุกการขอแต่งงาน จะจบลงอย่างโรแมนติกเสมอไป เมื่อเร็วๆนี้ เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในเวียดนาม ได้ออกมาแฉการขอแต่งงานสุดอนาถใจ ของลูกค้าหนุ่มรายหนึ่ง เขาจัดงานอย่างใหญ่โต มีเพื่อนๆมาร่วมเป็นพยาน แต่กลับไม่มีเงินจ่ายค่าอาหารเสียนี่ โดยจัดปาร์ตี้ขึ้นหลายชั่วโมง มีการสั่งอาหารมากมาย พวกเขาร้องคาราโอเกะกันอย่างสนุกสนาน จากนั้นลูกค้าหนุ่มได้ทำการคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงาน ซึ่งแฟนสาวก็ตอบตกลงโดยดี ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆ ด้านเจ้าของร้านนั้นสุดตื่นเต้นไปกับลูกค้า เพราะรู้สึกยินดีมากที่ทางร้านได้รับเลือกเป็นสถานที่ในการขอแต่งงาน อย่างไรก็ตาม มันเป็นความสุขเพียงชั่วครู่ เพราะความจริงคือลูกค้าไม่มีเงินจ่าย หลังจากปาร์ตี้จบลง ลูกค้ารายนี้ได้บอกให้เพื่อนช่วยไปส่งแฟนสาวของเขาที่บ้าน และเมื่อทุกคนกลับไปหมด เหลือเพียงแต่เขา ทางร้านจึงยื่นใบเสร็จให้ชำระเงิน แต่ทั้งนี้ลูกค้าหนุ่มได้เอ่ยบอกกับทางร้านตรงๆว่าไม่มีเงิน โดยอ้างว่าใช้เงินซื้อดอกไม้และเค้กหมดแล้ว อีกทั้งงานจัดตั้งแต่บ่ายจนค่ำ คงจ่ายค่าอาหารไม่ไหว อยากให้ช่วยผ่อนปลนให้หน่อย แต่ทั้งนี้ทางร้านไม่ยอมใจอ่อน ยืนการจะเก็บเงินเขาให้ได้ เรื่องราวดังกล่าวได้รับความสนใจจากผู้คนมากมาย หลายคนงุนงงกับวิธีการแก้ปัญหาของลูกค้ารายนี้ หากตั้งใจจะพาคนรักไปขอแต่งงานที่ร้านอาหาร ก็ต้องเตรียมการล่วงหน้า หากทำไม่ได้ก็สามารถเลือกสถานที่ที่เรียบง่ายกว่า ไม่เห็นต้องลงทุนอะไรขนาดนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยครับ ขอบคุณครับ